เราทุกคนที่เชื่อในพระเจ้า เรากำลังเติบโตอยู่ในกระบวนการของพระองค์เพื่อไปถึงการเก็บเกี่ยวได้
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ รายการที่จะนำเราให้คิดถึงพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับดำเนินรายการ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาหนุนใจทุกท่านในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสี่ถึงยี่สิบ ครับ ในหัวข้อที่บอกว่าถึงเวลาเกี่ยวแล้ว
วิวรณ์บทที่สิบสี่ ข้อสิบสี่ถึงยี่สิบ
และข้าพเจ้าเห็น นี่แน่มีเมฆสีขาว และผู้หนึ่งประทับอยู่บนเมฆนั้น เหมือนบุตรมนุษย์ มีมงกุฎทองคำอยู่บนพระเศียร และมีเคียวอันคมกริบอยู่ในพระหัตถ์ และมีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมาจากพระวิหาร ร้องทูลพระองค์ ผู้ประทับอยู่บนเมฆนั้นด้วยเสียงดังว่า จงใช้เคียวของพระองค์เก็บเกี่ยวเถิด เพราะถึงเวลาเกี่ยวแล้ว เพราะว่าผลที่ต้องเก็บเกี่ยวบนแผ่นดินโลกสุกงอมแล้ว และพระองค์ผู้ประทับอยู่บนเมฆก็ทรงตวัดเคียวไปบนแผ่นดินโลก และแผ่นดินโลกก็ถูกเก็บเกี่ยว และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็ออกมาจากพระวิหารในสวรรค์ และท่านก็มีเคียวอันคมกริบเช่นกัน แล้วทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง ผู้มีฤทธิ์เหนือไฟ ก็ออกมาจากแท่นบูชา และร้องเสียงดัง บอกทูตสวรรค์ที่มีเคียวคมกริบว่า จงใช้เคียวคมกริบของท่าน เก็บรวบรวมพวงองุ่นจากเถาองุ่นของแผ่นดินโลก เพราะผลองุ่นนั้นสุกแล้ว ทูตสวรรค์นั้นก็ตวัดเคียวไปบนแผ่นดินโลก และเก็บรวบรวมเถาองุ่นของแผ่นดินโลก และเทลงไปในบ่อย่ำองุ่นใหญ่ แห่งความกริ้วของพระเจ้า บ่อย่ำองุ่นก็ถูกย่ำภายนอกเมือง และโลหิตไหลออกจากบ่อย่ำองุ่นนั้น สูงถึงบังเหียนม้า และไหลไปไกลประมาณสามร้อยกิโลเมตร
พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านในวันนี้นะครับ เป็นภาพของพระเมสสโปดกครับ พระเมสสโปดกที่มากับก้อนเมฆนะครับ พระเมสสโปดกหรือพระเยซูคริสต์นะครับ เสด็จมาบนก้อนเมฆมาด้วยพระสง่าราศี แต่พระองค์มีเคียวนะครับ แล้วก็พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว แล้วก็มีทูตสวรรค์ประกาศบอกว่าพระองค์เกี่ยวได้เลยนะครับ และพระเมสสโปดกก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็นำไปไว้กับพระองค์นะครับ หลังจากนั้นก็มีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็มีเคียวเหมือนกัน เคียวอันคมกริบครับ แล้วก็รอที่จะเกี่ยว แล้วก็มีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมาประกาศว่าเกี่ยวผลองุ่นได้เลยนะครับ ทูตสวรรค์องค์ที่มีเคียวก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวผลองุ่น แล้วก็เก็บรวบรวม แต่ไม่ได้เก็บไปไว้ที่พระเมสสโปดก เก็บมาเทไว้ที่บ่อย่ำองุ่นครับนั่นหมายถึงเกี่ยวเพื่อจะเข้าสู่การพิพากษาของพระเจ้า และเมื่อถูกย่ำย่ำย่ำไปเสร็จปุ๊บน้ำองุ่นก็ไหลไปไกลนะครับนั่นหมายถึงว่าการพิพากษานั้นก็ครอบคลุมครบทุกพื้นที่ไม่มีการหนีพ้นการพิพากษาของพระเจ้าได้ ทุกท่านครับ ยอห์นให้เราได้เห็นภาพของการเก็บเกี่ยวในวาระสุดท้ายของการพิพากษาของพระเจ้า ผู้เชื่อจะถูกเก็บเกี่ยวโดยพระเมษโปดกและอยู่กับพระเจ้าเป็นนิจนิรันดร์ อันนี้คือภาพที่ทำให้เรามีความมั่นใจในความเชื่อของเราอย่างมากนะครับผู้ที่ไม่เชื่อก็จะถูกเก็บเกี่ยวโดยทูตสวรรค์ เข้าสู่การพิพากษาตามผลของการกระทำหรือตามความเชื่อที่เขาตัดสินใจในโลกนี้แบบนิรันดร์เช่นเดียวกันแต่เป็นนิรันดร์คนละแบบนะครับนิรันดร์ของผู้เชื่อคืออยู่กับพระเมษโปดก แต่นิรันดร์ของผู้ไม่เชื่อนั้นก็อยู่ในที่ที่พระเจ้าเตรียมให้เขาได้อยู่พระเจ้าทรงมีสิทธิ์ในการเก็บเกี่ยว นะครับพระเจ้าทรงถึงเวลาที่พระองค์จะเก็บเกี่ยวชีวิตของมนุษย์ อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะและพระเจ้ามีสิทธิ์อะไรในการที่จะมาเก็บเกี่ยวชีวิตของคนเพราะพระเจ้าสร้างเรามาครับ และพระเจ้าเป็นเจ้าของ พระองค์จึงมีสิทธิ์ในการที่จะเก็บเกี่ยวของของพระองค์กลับคืนไป นะครับ มารซาตานก็หว่านไว้เหมือนกันครับนะแต่ว่ามันไม่มีสิทธิ์ได้เก็บเกี่ยว เพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมา มันเพียงแต่หว่านสิ่งที่ชั่วร้ายและก็ล่อลวงมนุษย์เท่านั้น แต่ผลของการเก็บเกี่ยวก็คือว่ามันจะถูกเก็บแล้วก็เอาไปเผาไฟ ถูกเก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับ แต่เก็บไว้คนละที่ คนที่หวังจากการหว่านของมารก็คือหวังในสิ่งที่ชั่วคราว นะครับชั่วคราวในโลกนี้แต่จะเป็นนิรันดร์ในที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากและการทนทุกข์ทรมานอย่างเป็นนิจนิรันดร์เช่นเดียวกัน ในที่สุดแล้วคนที่หลงไปกับมารจะไม่มีอะไรเลยครับ นะพวกเขาจะถูกพิพากษาจากพระเจ้า เราทุกคนที่เชื่อครับที่หวังใจในการหว่านของพระเจ้าและการเก็บเกี่ยวที่พระเจ้าจะเกี่ยวในชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะตอบแทนและก็นำเราโดยความเชื่อนั้นและอยู่กับพระเจ้าเป็นนิจนิรันดร์โดยความเชื่อที่เราอยู่ในโลกนี้ อย่างที่ได้บอกไปครับเราทุกคนที่อยู่ในความเชื่อในพระเจ้านั้นเรากำลังเติบโตอยู่ในกระบวนการของพระเจ้า ผ่านทั้งทางดีเรื่องดีเรื่องร้ายแต่ ทุกๆเรื่องครับมันไม่ทำให้เราขาดจากพระเจ้าเลย และเราจะได้รับการเก็บเกี่ยวและก็อยู่กับพระเจ้าอย่างนิจนิรันดร์ พี่น้องทุกท่านครับ เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น ก็อาจจะยิ่งทำให้เราหยั่งรากลึกลงไปเรื่อยๆนะครับรอการเก็บเกี่ยวจากพระเจ้า ยิ่งเราแข็งแกร่งขึ้นยิ่งเราเผชิญกับสิ่งอันตรายมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เราหยั่งรากมั่นคงยิ่งขึ้นมันก็ยิ่งทำให้เราสมบูรณ์ขึ้นและเมื่อพระเจ้าจะมาเก็บเกี่ยวนั้น พระองค์ก็จะได้เก็บเกี่ยวความสมบูรณ์แห่งความเชื่อของเรา ดังนั้นความทุกข์ยากลำบาก ที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอยู่ มันกำลังจะเป็นบทพิสูจน์ว่าเราหยั่งรากลึกแล้วก็พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวในวันนั้น มากน้อยแค่ไหน เช่นเดียวกันครับวันนี้ ท่านพร้อมที่จะให้พระเจ้าเก็บเกี่ยวชีวิตของท่านหรือยังถ้าพระองค์เสด็จมา และขอพระเจ้าทรงนำท่าน ที่ท่านเองจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและมีส่วนในการที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อนำดวงวิญญาณถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ และกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Living Life ที่จะทำให้เรามีกำลังที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ออกไปเก็บเกี่ยว การหว่านที่เราได้หว่านไว้ด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่บิดานำพาข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์หลายจะมีส่วนในการที่จะออกไปหว่านพระวจนะของพระองค์มีส่วนในการที่จะเก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลาของพระองค์ และนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมั่นคงในความเชื่อและเป็นคนหนึ่งที่พร้อมสำหรับการที่จะถูกเก็บเกี่ยว เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย มีความเชื่อที่สมบูรณ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ให้ข้าพระองค์หลายได้ รับใช้พระองค์อย่างเกิดผล ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนถ้าชื่นชอบคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางที่เรามีนะครับและเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้เราทั้งหลายได้รับใช้พระเจ้าร่วมกันอย่างเกิดผลและก็เป็นพระพรไปสู่คนอีกมากมายนะครับและที่สำคัญครับอธิษฐานเผื่อพันธกิจนี้และเชิญชวนทุกท่านครับที่จะมีส่วนร่วมในการถวายนะครับเพื่อให้สิ่งที่ท่านถวายนั้นจะมีส่วนในการที่เราจะเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณถวายเกียรติให้กับพระเจ้าด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ